และในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นผู้ช่วยพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ วันนี้เรื่องเล่าจากอ่าวไทยตอนบน จะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับการจัดตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในปีพ.ศ. 2568 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ทัพเรือภาคที่ 1 ว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างค่ะ เริ่มต้นด้วยการที่หน่วยงานในพื้นที่ทั้งหน่วยงานทหารเรือของเรา และหน่วยงานในพื้นที่สัตหีบ ได้ร่วมกันจัดตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2568 นี้ โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม จนถึง 5 มกราคมค่ะ โดยจัดตั้งขึ้นรวมทั้งหมด 6 จุดดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมนก็อยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวชายหาดบางเสร่ค่ะ มาดูว่าเขามีบริการอะไรกันบ้างนะคะ
ครับทางเทศบาลตำบลบางเสร่นะครับก็ได้จัดโครงการนะครับจุดตรวจบริการประชาชนนะครับให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาสัญจรนะครับมาเที่ยวชายหาดบางเสร่ทางเทศบาลตำบลบางเสร่ก็ได้จัดอปพลนะครับมาเข้าเวรจุดตรวจเพื่อบริการประชาชนนะครับ จำนวน วันละ 14 ท่านจะแบ่งเป็น2ผลัดนะครับ ผลัดละ 8 ชั่วโมงนะครับทางจุดบริการของเราก็จะมีทาง ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมีบริการคือถ้าท่านง่วงนะครับถ้าท่านง่วงหรือว่า รู้สึกอ่อนเพลียในเวลาขับรถหรือท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะมีกาแฟนะครับกาแฟและน้ำดื่มนะครับไว้บริการให้กับประชาชนที่มาท่องเที่ยวชายหาดบางเสร่ฟรีและก็มีของที่ระลึกนะจากเทศบาลตำบลบางเสร่โดยมีปฏิทินของเทศบาลตำบลบางเสร่นะครับแจกให้นะครับเป็นของที่ระลึกจากทางเทศบาลตำบลบางเสร่ครับ ขอบคุณมากครับ
และเมื่อช่วงเช้าวันที่ 27 ธันวาคมนี้ พลเรือโทอาภาชพานนท์ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 ได้ร่วมพิธีเปิดศูนย์ณจุดที่ 5 บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวชายหาดบางเสร่ และในวันต่อมาท่านได้ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนของหน่วยต่างๆ ในพื้นที่ทัพเรือภาคที่ 1 เพื่อให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ และท่านยังได้ฝากข้อความถึงพี่น้องประชาชนในความปรารถนาดี และความตั้งใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
โดยในส่วนของทัพเรือภาคที่ 1 นั้น ก็จะดำเนินการใน ในภาพของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่1นะครับซึ่งก็จะมีพื้นที่รับผิดชอบ ทางภาคตะวันออกนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือในพื้นที่และหน่วยงานภาคพลเรือนและภาคประชาชนในพื้นที่จัดตั้งจุดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่สัญจรนะครับนอกจากนั้นแล้วในส่วนของทัพเรือภาคที่1เองยังมีพื้นที่ที่รับผิดชอบทางด้านจังหวัดตราดนะครับซึ่งจะมีอยู่2ส่วนก็คือในส่วนของฐานส่งกำลังฐานเรือตราด นะครับก็จะร่วมกับอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดในการจัดจุดบริการประชาชน ส่วนในพื้นที่ของเกาะช้างซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวนะครับที่นั่นเราจะมีศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะช้างทัพเรือภาคที่1ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของประชาชนเช่นเดียวกันนอกจากนั้นแล้วผมอยากจะกล่าวถึงการสัญจรทางทะเลด้วยนะครับซึ่งเรายังมีในส่วนของศรชลภาคที่1ซึ่งทัพเรือภาคที่1เนี่ยได้สนับสนุนเรือสนับสนุนศรชลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับใน3พื้นที่ก็คือที่ทางด้านเกาะสีชังแล้วก็พัทยาและรวมถึงที่บ้านเพนะครับที่เกาะเสม็ดที่จังหวัดระยองเราได้จัดเรือไปสนับสนุนในพื้นที่ครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ มน เรือโทหญิงมนฤทัยธนานงค์เรื่องเล่าจากอ่าวไทยตอนบน Report สวัสดีค่ะ